ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะพี่จ่าสำหรับมื้อนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกซาชิมิหมึกหอม มา โอ้ ไม่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องมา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  โอ้หมึกหอม คำยิ่งๆไปเลยครับผม อันนี้เป็นหอย ไอเพิ่นแถมให้ หอยอย่างบุบุรุ แบบว่าหนึบๆอ่ะ เอานี่ อันนี้เป็น วาซาบิ ผมเห็นวาซาบิผมรสย่าน แล้วล่ะวาซาบิเนี่ย หอมสุดๆพี่น้อง เจ้าหอยเนี่ย พี่น้องเมื่อครับผม มันจะเป็นแบบว่า หนุบๆ อันนี้ดวงตามัน แบบว่าหนุบๆอ่ะ โอ้แซ่บตัวละพี่น้อง แซ่บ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  น้ำตาแตก เรื่องอย่างมากมายพี่น้องแซ่บ บ่ถึงกับหยาบนะ บ่ถึงกับหยาบ อุ้ยมีไข่พร้อมหมดพี่น้องผมลืมเห็น <laughs> มีไข่พร้อมมีไข่พร้อม โอ้แต่ว่าตามันแซ่บเด้ เนี่ย เป็นคือเยลลี่นี่ไหม คำนี้เงี้ไปเลย บอกได้คำเดียวว่ากิโลกว่า หมึกหอมสองตัว โอ้ ขอทา ก็ถือว่าสดที่สุดแล้วนะ เพราะว่าบ้านผมบ่ติดทะเล ถือว่าสดได้เท่านี้แหละพี่น้องนะครับ บ่ต้องอย่างมากมายหรอก ถือว่าสดแล้วนะครับ พี่น้องที่ติดทะเลก็สิว่า โอ้ย บ้านผมสดกว่านี้พี่จ่า สิว่าดิ <laughs> กว่าสิขึ้นจากทะเลมานะ ส่วนสิเดินทางมาหาผม ฮอดผม <laughs> เนี่ย อันนี้เขาเรียกหอยอย่าง มันจะเป็นแบบหนึบๆ นะ เนี่ย หอยเนี่ย ปกติมันจะขึ้นสี่ลำ นะครับ อยู่ใกล้กองบินเป็นจังซี่แหละพี่น้อง นะ คือแต่ก่อนน่ะ ทางโซนทางเนี่ยมันเป็นป่านะครับมันเป็นป่า วันนี้เวลามันผ่านไปเนาะ การเวลาผ่านไปคนก็พยายามที่จะคืบเขามาสุดท้ายก็มาอ้อมสนามบินเบิด <laughs> นะถือว่าเป็นมลพิษทางเสียง กับแมนนะครับแต่ว่าก็ยังว่าเนาะ ขึ้นแต่ละบาทมันโอ้ย หูดับตับไหม วงรอบบินนะเจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้วไปก้อนหน้านั่นสองลำ ขึ้นตามคนอีกสองเป็นสี่ เบิดละสี่ลำ พี่น้องมึงครับผม สุดโซ่เลยนะมึงนะ โอ้ หมึกหอมนะครับ ใส่กิโล2ตัวพี่น้องบ่ต้องอีหยังมากมายแต่ก็ไปใส่ต้มมาม่า <laughs> เหลือน้อยนึงเอาไปใส่ต้มมาม่านะจ๊ะโอ้ ถือว่า สดนะครับสดแล้วล่ะ นะครับกว่ามันจะมาฮอดผมเนาะ เอาพี่น้องกันละนะครับเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังไหนก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกคนทุกคนที่ติดตามกันนะครับขอบคุณหลายบ่มีอย่างไปตอบแทนดอกนะครับ มาอีกแล้วนะครับ เครื่องบินมาอีกแล้วขอตัวจากลาพี่น้องพี่นะครับผมสวัสดีครับ